โอเคครับ ยังเป็นสถิติอยู่นะครับ เกี่ยวกับการกระจายข้อมูลเนาะครับ หน้า 406 ข้อ 47 นะครับ ข้อมูล 4 จำนวนมีดังนี้ 5 a b 1 โดยที่ b มากกว่าเท่ากับ a มากกว่าเท่ากับ 1 นะครับ เขาบอกว่าถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 4 ค่าความแปรปรวนเท่ากับ 5 แล้ว b ลบ a มีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็จำสูตรกันได้ใช่ไหมอะ x bar เท่ากับเท่าไหร่ sigma x ส่วน n เนาะ ส่วนความแปรปรวนคืออะไร s กำลังสองเท่ากับ sigma x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n เนาะ อันนี้คือสูตรที่เรียนกันมาที่โรงเรียนใช่ปะ ใช่ปะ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  เนาะ สูตรสองตัวนี้ก็น่าจะใช้กันได้แหละง่ายๆนะครับ มา ทำเลย เขาบอกว่า x bar เท่าไหร่ x bar เป็น 4 ใช่ปะ x bar เป็น 4 เนาะ แปลว่า x bar เป็น 4 sigma x คืออะไร เอา x เอาข้อมูลทุกตัวมารวมกัน 5 บวก a บวก b บวก 1 ส่วนด้วย n n คือจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดมี 4 ตัวนะครับ กลายเป็นเท่าไหร่ 4 ย้ายขึ้นไปคูณ 16 เท่ากับ 5 บวก 1 เป็น 6 บวก a บวก b a บวก b เท่ากับ 10 โอเคเนาะ ตอนนี้ได้มาแล้วว่า a บวก b เป็น 10 อ่ะ จะไปใส่สูตร s square ครับ s square คือ sigma ของ x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ใช่ปะ เนาะ มา ตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรกเป็น 5 เนาะ ก็กลายเป็น 5 ลบ x bar คืออะไร 4 กำลังสองบวกอะไรครับ บวก a ลบ 4 กำลังสองบวกด้วย b ลบ 4 กำลังสองเนาะ ก็คือ x ลบ x bar เนาะ บวกด้วย 1 ลบ 4 ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วยทั้งหมดคือ 4 5 ลบ 4 เป็น 1 เนาะ 1 กำลังสองได้ 1 บวกกับ a ลบ 4 กำลังสองบวกกับ b ลบ 4 กำลังสองบวกกับ ลบ 1 ลบ 4 ได้ลบ 3 ลบ 3 กำลังสองได้ 9 นะครับ s กำลังสองเนี่ยเขาบอกว่ามันได้เท่าไหร่นะ ได้ 5 ใช่ป่ะ ส่วนด้วย n n เป็นเท่าไหร่ n เป็น 4 เหมือนเดิมเนาะ ย้าย 4 ขึ้นไปคูณนะครับ 5 4 20 เท่ากับอะไร 1 บวก 9 เป็น 10 a ลบ 4 บวกด้วย a ลบ 4 กำลังสองบวกด้วย b ลบ 4 กำลังสองเนาะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ย้าย 10 ไปลบนะครับ ได้ 10 เท่ากับ a ลบ 4 กำลังสองบวกกับ b ลบ 4 กำลังสอง โอเคไหม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ได้ว่า 10 เท่ากับ มีใครลืมไหมอ่ะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะกำลังสองสมมุตินะ a กำลังสองลบ 8a บวก16บวกด้วย b กำลังสองลบ 8b บวก16นะครับ อันนี้มันจัดรูปยากนิดนึงนะ โอเคปะมันจัดรูปยากนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะ มา 10 เท่ากับ เดี๋ยวดู จริงๆแล้วตอนนี้ คุณ จริงๆ เดี๋ยวจัดรูปอีกแบบหนึ่งดีกว่า เรารู้แล้วใช่ปะว่า ตอนนี้เราได้รูปนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเอามาใช้กับนี้เลยดีกว่า a บวก b เป็น10ใช่ปะ ใช่ปะ a บวก b เป็น10แปลว่า b จะเท่ากับอะไร10ลบ a จริงปะย้าย a ไปลบเนาะ แล้วก็จับ2อันนี้มาทำกันเลย push push นะครับ ก็แทน b เข้ามาเพื่อทำให้พจน์เนี้ยมีแต่ตัว a โอเคปะ ก็กลายเป็นอะไร10เท่ากับ a ลบ4กำลัง2บวกกับ10ลบ a ลบ4ทั้งหมดกำลัง2ง่ายกว่าปะ ง่ายกว่าปะ ง่ายกว่าเนาะ จริงไหม โอเคเนาะ ตรงนี้กลายเป็น10เท่ากับ หน้ากำลัง2ลบ 8a บวก16เหมือนเดิมเนาะ บวกอะไร อันนี้กลายเป็นเท่าไหร่อะ10ลบ10เป็น6เนาะ6ลบ a ทั้งหมดกำลัง2 10จะเท่ากับ a กำลัง2ลบ 8a บวก16บวกอะไรครับ หน้ากำลัง2 6 6 36ลบ2หน้าหลัง 12a บวก a กำลัง2นะ ค่อยๆจัดรูปครับ อันนี้มันบวกกันเนาะ a กำลัง2บวก a กำลัง2ได้ 2a กำลัง2ลบ 8a ลบ 12a ได้ลบ 20a 16บวก36ได้บวก52อ๋อ ดึงตัวร่วมนะครับ หารได้หมดเลยปะ น่าจะหารได้หมดนะ หาร2ทุกตัวครับ 5 a กำลัง2ลบ 10a บวก26ย้าย5มาลบ A บวก26ลบ21นะครับ0 A ลบ7กับ A ลบ3อันนี้แยกตัวประกอบเนาะแปลว่าอะไรครับแปลว่า A จะเท่ากับ7แล้วหรือ3นะครับแต่เขาบอกว่าอะไร ถ้า A เป็น3 B จะเป็นอะไร เขาบอก B เนี่ย มันเท่ากับ10ลบ A เนาะถ้า A เป็น3อ่ะ B จะเป็น7ถ้า A เป็น7 B จะเป็น3แต่ว่าเขาบอกว่าอะไร B ต้องมากกว่าเท่ากับ A เนาะแปลว่า B จะเป็น7 A จะเป็น3นะครับ เข้าหาอะไร B ลบ A แปลว่าก็เอาเป็น7ลบ3ได้4นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะก็ประมาณนี้ครับผม